สวัสดีครับบรรดาแฟนหวยทุกท่าน วันนี้ มีสูตรหวยมานำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อหวย ลายมืออาจจะไม่สวย เพราะแขนขวาผมใช้งานไม่ได้ มอเตอร์ไซค์ประสานงากับวัยรุ่นเมา มันเซมา เดี๋ยวผมจะไล่ทีละ เอาทีละแถวแล้วกันจะได้เห็นภาพชัดขึ้น เก้าบวกเก้าได้สิบแปด ออกศูนย์แปดสาม เข้าแปดหลักสิบ งวดต่อมา สี่บวกสี่ได้แปด ออกแปดเก้าสาม เข้าแปดหลักร้อย งวดต่อมา สามบวกสอง ไม่ใช่ สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ ออกศูนย์ห้าหนึ่ง เข้าศูนย์หลักร้อยงวดต่อมา แปดบวกหกได้สี่ได้สิบสี่ ออกสี่ศูนย์สี่ เข้าสี่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย งวดต่อมา ศูนย์บวกหกได้หก ออกหกหกหนึ่ง เข้าหกหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ งวดต่อมาเจ็ดบวกสองได้เก้า ออกเก้าเก้าสี่ เข้าเก้าหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ แล้วงวดต่อมางวดวันที่สิบหก เดือนสิบสอง ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ รอครับ ว่างวดนี้มันจะเข้าหรือเปล่า ตาม ที่สังเกต ส่วนมากจะเข้าหลัก เข้าหลักร้อยกับหลักสิบ หลักหน่วยจะไม่มีเลย แล้วผมจะมีอีกมีอีกอยู่สองสูตรเราจะนำเสนอให้ท่านได้ชมกัน เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไล่ทีละแถวจะได้เห็นภาพชัดขึ้น อันนี้สูตรนี้คิดไว้นานแล้วแต่มันมันจะเยอะหน่อยมันจะยาว สามบวกสองไม่ไม่ใช่ ขออภัย อันนี้มันเป็นเลขวิ่ง วิ่งสามกับสอง ออกสองสองเจ็ด เข้าสองหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ วิ่งสองสาม ออกสี่ศูนย์สาม เข้าสามหลักหน่วย วิ่งเก้าเจ็ด ออกเก้าสามแปด เข้าเก้าหลักร้อย วิ่งสองหก ออกสี่สี่หก เข้าหกหลักหน่วย วิ่งหนึ่งสาม ออกศูนย์เก้าห้างวดนี้หลุดไม่เข้า วิ่งหนึ่งสองออกห้าหกเจ็ด ไม่ใช่ครับ มันมองไม่ชัด วิ่งหนึ่งเจ็ดออกห้าหกเจ็ดเข้าเจ็ดหลักหน่วย วิ่งแปดเจ็ด เอ้ยไม่ใช่ ตัวเล็กมองไม่เห็นมันมืด วิ่งแปดหนึ่ง ออกเก้าหกเจ็ดงวดนี้หลุดไม่เข้า วิ่งสองหนึ่ง ออกสองห้าแปดเข้าสองหลักร้อย วิ่งสามหนึ่ง ออกสองแปดหก ข้างล่างห้าสามงวดนี้ เข้าล่างสาม ออกห้าสามล่างเข้าล่าง หลักหน่วย วิ่งสามเก้า ออกสามเก้าหนึ่งแล้วก็ล่างเก้าสองงวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้าเก้าหลักสิบบนแล้วเข้าเก้าหลักสิบ ข้างล่าง วิ่งแปดสามออกแปดหนึ่งหนึ่ง กับแปดแปดล่างอันนี้เข้าบนเข้าล่าง เข้าแปด หลักร้อย แล้วก็ข้างล่างเข้าทั้งหน่วยเข้าทั้งสิบ งวดต่อมา วิ่งเก้าเก้า ออกเก้าเก้าเจ็ด ข้างล่างเก้าแปดอันนี้เข้าเก้าทั้งบนทั้งล่าง เข้าหลักร้อยกับหลักสิบข้างล่างเข้าหลักหน่วย ไม่ใช่เข้าหลักสิบ วิ่งแปดห้าออกศูนย์แปดสาม ข้างล่างห้าเจ็ดอันนี้ก็เข้าบนเข้าล่าง เข้าบนแปดหลักสิบ เข้าล่างห้า หลักสิบ งวดต่อมา วิ่งสามศูนย์ ออกแปดเก้าสาม เข้าสามหลักหน่วย วิ่งสี่สองออกศูนย์ห้าหนึ่งงวดนี้หลุด ไม่เข้า วิ่งแปดเก้า ออกสี่ศูนย์สี่งวดนี้ก็หลุดหลุดสองงวดซ้อนติดกัน วิ่งสี่สี่ ออกหกหนึ่งออกหกหกหนึ่ง ข้างล่างสี่หกอันนี้เข้าสี่ล่าง วิ่งศูนย์เจ็ด ออกเก้าเก้าสี่ งวดนี้ไม่เข้าหลุด วิ่งเจ็ดแปด งวด วันที่สิบหก สิบเดือนสิบสอง รอดูว่างวดนี้มันจะเข้าหรือเปล่า งวดนี้วิ่งวิ่งเจ็ดกับแปด สูตรนี้เข้าไม่เข้า ไม่เข้ามากี่ ไม่เข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่เข้ามาห้างวด คอยดูครับว่าสูตรนี้มันจะเข้าหรือเปล่างวดนี้ รอติดตามรับชมได้แล้ว มีอีกสูตรหนึ่ง เราจะให้ดู อันนี้สูตรนี้เพิ่งจะคิดมาใหม่ๆเราจะไล่ทีละแถว ไม่มีนิ้วชี้ให้ดูนะครับ เพราะแขนขวามันใช้ไม่ได้ อันนี้เขียนข้างซ้ายไม่ถนัด อันนี้เก้าบวกเก้าบวกเก้า เท่ากับแปดแล้วก็ เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด วิ่งแปดเจ็ด ออกศูนย์แปดสามห้าเจ็ด เข้าบนแปด เข้าล่างเจ็ด ต่อมา สี่บวกห้าได้เก้าแล้วก็สี่บวกเจ็ดได้หนึ่งวิ่ง เก้ากับหนึ่ง ออกแปดเก้าสามกับห้าเก้า เข้าบน เก้า แล้วก็ล่างเก้า งวดต่อมา สามบวกห้าเท่ากับแปด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหก วิ่งแปดกับหก ออกศูนย์ห้าหนึ่งกับสามแปด งวดนี้ เข้าล่าง สามแปด งวดต่อมา แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หกบวกแปดเท่ากับสี่ วิ่งหนึ่งสี่ ออกสี่ศูนย์สี่ ล่างสี่ศูนย์อันนี้เข้าสี่ทั้งบนทั้งล่าง งวดต่อมาศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ หกบวกศูนย์เท่ากับหก วิ่งสี่กับหก ออกหกหกหนึ่งกับสี่หก อันนี้เข้าทั้งสี่เอ้ยไม่ใช่เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่าง สี่กับหกมาทั้งบนทั้งล่างเลย งวดต่อมาเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง สองบวกหกเท่ากับแปด ออกเก้าเก้าสี่กับแปดสี่ อันนี้เข้าล่างแปด งวดต่อไป งวดวันที่สิบหก เดือนสิบสอง ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ รอดูงวดนี้ว่าจะเข้าหรือเปล่า ดูส่วนมากมัน มันก็มาได้ทั้งบนทั้งล่าง สี่มันมากี่งวดแล้วเนี่ย สี่มาหนึ่งสองสามสี่มาสามงวดซ้อนเลย งวดออกสี่ศูนย์สี่สี่มาทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็งวดล่าสุดสี่ก็มาทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้วิ่งสี่อีก ผมคิดว่าสี่ไม่น่าจะมาแล้วนะ เอาเป็นว่า วิ่งแปดเน้นแปดแล้วกันงวดนี้ คอยดูครับ ว่างวดนี้มันจะเข้าสูตรไหน เดี๋ยวให้ดูเต็ม เนี่ย เปิดยาก อันนี้มันจะยาวหน่อยอันนี้สูตรนี้คิดไว้นานแล้ว วิ่งเจ็ดแปด มันชนกับสูตร มันชนกับสูตรนี้ วันนี้ก็ได้แปดกับสี่อันนี้ได้เจ็ดกับแปดรอดูว่างวดนี้แปดจะมาหรือเปล่า ในอีกสูตรนี้ สูตรนี้ได้วิ่งศูนย์ สูตร ศูนย์มันไม่มานานแล้วเนี่ย มันไม่มาหลายงวดแล้วเนี่ย มันอาจจะมานะงวดนี้ศูนย์ถ้าจับใส่กันก็เป็น ถ้าจับใส่กันก็น่าจะเป็นศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ให้ให้ให้เด่นสองตัวก็ ผมคิดว่าศูนย์แปดนะ ศูนย์แปดแต่ข้างล่างข้างล่างให้ให้วิ่งวิ่งเด่น เดี๋ยวผมจะบอกเอาผลปากกาไม่ได้เตรียมมาจดบอก ข้างล่างนี่สี่ วิ่งสี่กับห้า ข้างล่างเน้นสี่กับห้า งวดก่อน งวดก่อนผมได้วิ่งล่างมันออกแล้ว ออกแปดสี่งวดก่อนได้วิ่งล่างสี่กับสาม สี่มาออกแปดสี่สี่มางวดนี้ได้สี่กับห้า ผมว่าห้าห้าห้า ข้างล่าง ผมเน้นที่ห้าคิดว่าห้าน่าจะมาข้างล่าง แต่มันอาจจะมาบนก็ได้นะ งวดก่อนมันมาทั้งบนทั้งล่างเลยสี่ งวดนี้ข้างล่างผมเน้นห้า ส่วนบนนี่ ใจผม ศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์แปดหก ข้างล่าง น่าจะ หนึ่งห้า ตามใจตามตามใจผมคิดนะ ติดตามดูครับ ฝากทุกท่านที่รับชมนี้ช่วยแชร์ให้ผมหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจในการคำนวณงวดต่อๆไป อันนี้เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ในการ ซื้อหวย ในการซื้อลอตเตอรี่ ก็เผื่อหาลอตเตอรี่ไว้ครับ ข้างล่างนี่เอาหนึ่งห้า ไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่านะ ตามที่สูตร สูตรก็ได้สี่กับห้า วิ่งห้าข้างล่าง ก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว เผื่ออั้น โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม ฝากเป็นกำลังใจช่วยแชร์ช่วยติดตามผมหน่อยนะครับ สวัสดีครับ